อ่ะโอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ผมช่อง S I N G STORY นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ eloop รุ่นใหม่นะครับผม ตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า eloop E สามสิบสาม นะครับ เอ๊ะ คุ้นๆกันไหม eloop E สามสิบสาม ใช่ครับ ก่อนหน้านี้นะครับเคยออกมา eloop E สามสิบสาม นะครับ ตัวเล็กขนาด หมื่น มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนั้นนะครับจะคล้ายในตัว อี ดับเบิลยู สามสิบห้า นะครับ แต่จะไม่มี Wireless Charge นะครับผม อ่ะ ตัวนี้นะครับเขาทำมาเป็น E สามสิบสาม ปรับปรุงใหม่นะครับผม ตัวนี้นะครับ ถ้าให้เรียกง่ายๆนะครับ เหมือนเจ้าตัว eloop E สามสิบ ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ eloop E สามสิบ คือขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับขนาด หมื่น มิลลิแอมป์อ่ะเรามาดูดีไซน์กันก่อนนะครับ จะมาด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะครับ เป็นสี ดำกับสีขาวนะครับผม อ่า กล่องนะครับจะเขียนว่า eloop นะครับ ตัวนี้ขนาด หมื่น มิลลิแอมป์ นะครับ อ่าเรามาดูตัวที่ อ่า แกะซีลแล้วดีกว่านะครับผม อ่า อ่า โอเค เรามาดูตัวนี้กันนะครับ อ่า นี่สีขาวนะที่ผมเอามาแกะรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ด้านข้างนะครับ จะไม่มีอะไรก็จะมีกำหนดสีนะครับ เป็นสีไว้นะครับ ก็เป็น eloop E สามสิบสาม นะครับ ตัวนี้ ก็ลักษณะคล้ายๆนะครับ จะคล้ายๆกับเจ้าตัว E สามสิบ เลยนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด หมื่น มิลลิแอมป์นะครับ เป็น Dual Output นะครับ เป็น ยู เอส บี Output นะครับผม แล้วก็มีช่อง Type C ที่ in นะครับ in ได้อย่างเดียวนะ รู้สึกจะเอาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันอีกทีนึง มีช่องไมโครนะครับที่เป็น in เหมือนกัน นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเป็น ultra thin คือขนาดเล็กนะครับผม อ่ะเรามาดูสเปคกันนะครับ เป็นโมเดล E สามสิบสาม อ่ะขออนุญาตโฟกัสกล้อง อ่า เห็นแล้วนะครับผม eloop E สามสิบสาม นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง กรัม ตัวเลขสวยด้วยนะครับ มากับแบตเตอรี่ขนาด หมื่น มิลลิแอมป์นะครับ เป็น อ่า สีไว้นะครับผม แล้วก็มีช่อง Input เนี่ย เป็นแบบ Type C นะครับ เป็น ห้าโวลต์ สอง เอ นะครับ แล้วก็ อ่า Input ที่เป็น Micro ห้าโวลต์ สอง เอ เช่นกันนะครับ แสดงว่า Input Input เนี่ยมี Type C ทั้ง Micro แต่ไม่สามารถใช้ Type C out ได้นะครับผม ต่อมานะครับผม เอ่อ ช่องนะครับ ยู เอส บี นะครับ เป็นแบบ ห้าโวลต์ สองจุดสี่ นะครับผมนะ อ่า ประกันยังเป็นประกันเดิมนะครับ ยังไม่เป็นประกันใหม่ในเหมือนพี่ๆเขานะครับผม โอเค เรามาดูสินค้าภายในกล่องกันว่า E สามสิบสาม รูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไง โอ้โห ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ ผมเรียกให้เลยว่าเป็นรุ่นพี่ของเจ้าตัว E สามสิบ ได้เลยนะครับ เพราะว่าอะไร แพ็กเกจกล่องเหมือนเจ้าตัว E สามสิบ เป๊ะนะครับ แต่เพียงแค่ว่าขนาดมันใหญ่ขึ้นนะครับ ขนาดใหญ่ขึ้นและความจุมันใหญ่ขึ้นนั่นเอง นะครับ ในกล่องก็จะประกอบด้วยนะครับ มี user manual มาให้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็มีสายชาร์จที่แถมมาให้นะครับ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี Type C นะครับผมเก็บไว้ แล้วเราก็จะเจอเจ้าตัว eloop E สามสิบสาม นะครับผม ตัวนี้เป็นสีขาวนะ ขาวนวลขาวโอโม่เลยนะครับ กดเช็คสถานะไฟ ไฟสถานะเป็นสีขาวนะครับ สี่เม็ดนะครับผม อ่า อ่าที่เช็คอ่า ที่เช็คอ่าอยู่ด้านข้างนะครับ กดปุ่มนะครับผม ก็ เหมาะดีเหมาะดีนะครับผมเหมาะดี อ่านะครับ อ่า ขออนุญาตที่ครับไมค์หลุดอ่า โอเคเรามาดูกันอีกนะครับ ตรงนี้จะสกรีนคำว่า eloop นะครับ ตรงนี้เหมือนจะตัวอะไร <laughs> ในเกมเลยนะอ่า นะครับ ด้านข้างนะครับ ก็มีช่องเสียบที่เป็น ไมโครนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี สองช่องแล้วเป็น Type C นะครับผมเหมือนจะตัว อี สามสิบ เป๊ะเลยนะครับผม อ่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีสเปคบอกนะครับ ทุกครั้งนะครับ เวลาเลือกซื้อ powerbank ผมให้ดูตรงนี้นะครับ เอ็ม เอฟ ดี นะครับ มันสำคัญยังไงผมจะพูดอีกรอบนึง เอ็ม เอฟ ดี นะครับ มันคือปีที่ผลิตของเจ้าตัว powerbank ตัวนั้นๆนะครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับ สี่ ตัวแรกนะครับ สองศูนย์สองสาม คือปี สองพันยี่สิบสาม ต่อมา สอง ตัวท้ายจากปีก็คือเดือนนะครับ อันนี้คือเดือน เจ็ด กรกฎาคมแสดงว่า powerbank ตัวเนี้ย สดใหม่แน่นอนนะครับ เดือน เจ็ด ก็คือเป็นปัจจุบันนะครับ ประมาณนี้ นะครับผมก็คงไม่ได้ test ชาร์จไฟปล่อยไฟออกให้นะครับ เพราะว่า มันก็จ่ายไฟในระดับเกณฑ์ที่ปกติธรรมดาทั่วไปนะครับผมก็เอาง่ายๆอ่ะมันก็ถ้าผมเรียกนะ มันก็คือจะตัวพี่ของ อี สามสิบ เพราะว่าอะไร อี สามสิบ มัน ห้าพัน มิลลิแอมมันเล็กใช่ไหม อ่ามันเล็ก แต่ว่าตัวเนี้ยมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็น หมื่น มิลลิแอมแล้วลักษณะเหมือนกับ อี สามสิบ เป๊ะเลยนะครับผม ก็ยังไงคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็น ประโยชน์นะครับ ต่อในการเลือกซื้อ powerbank นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรุ่นไหนก็ตามนะครับ ก็ ยังไง ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ แล้วก็ใครมีข้อมูลอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเม้นได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม